เราชวนคุยกับคุณศิษฎิวัชร ชีวรัตนพร นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่า แอตต้า ค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราในรายการและไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็น ช่วงที่รัฐบาลได้ยกเลิก ไทยแลนด์พาส แล้ว แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาบ้านเราก็ไม่ต้องทำประกันสุขภาพแล้วใช่ไหมคะ รวมถึงแค่แสดงใบรับรองการฉีดวัคซีนเนี่ยก็สามารถเดินทางเข้ามา การเปิดเสรีแบบนี้นี่ไม่ทราบวันนี้เป็นวันแรกนี่ได้รับรายงานเป็นยังไงบ้าง เริ่มคึกคักแค่ไหนคะ
ก็คิดถ้ายกเลิกไปตั้งแต่วันวันที่หนึ่งนี้เนี่ยนี่นี่นี่คือธรรมดานี่คือเรียกว่ายกเลิกทุกอย่างไปแล้วนั้นน่าจะเข้าสู่ ภาวะปกติเหมือนกับปกติแล้วแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยยังไงยังไงต้อง
ค่ะ
ทยอยเข้ามาน่าจะดีกว่าเดิมนะครับก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ค่ะค่ะค่ะแล้วทางแอตต้าเองเริ่มเห็น ตัวเลขการจองอะไรเข้ามาบ้างแล้วหรือยังคะตอนนี้คะ
การจองก็ทยอยจองเข้ามาครับก็
อืม
มีตลอดเลยครับอย่าให้หวือหวาเหมือนกับที่ปีหนึ่งเก้าที่ยังไม่เกิดโควิดนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ ก็ต้องพยายามรอไปก่อนนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ทันทีทันใดนะครับเพราะว่า โรคระบาดโควิดเนี่ยกับกระทบกับเราวงการท่องเที่ยวหรือวงวงการบริการเนี่ยมันหนักมาก
ค่ะ
กระทบไปเกือบสามปีนะปีที่สองเนี่ยก็เข้าปีที่สามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละแต่ละบริษัททัวร์หรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็อาจจะกระจิกกระใจกันเที่ยวหรือความพร้อมออกมาเที่ยวต่างประเทศเนี่ยคิดคิดว่าก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับอีกหลายๆประเทศเขาก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเนี่ยเปิดเปิดนิดหน่อยเปิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเนี่ยไม่เปิดไม่ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่ที่จะเราจะอยากได้ตัวเลขที่สูงให้พยายามจะให้เหมือนเหมือนปีหนึ่งเก้าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องก็ต้องพยายามจะ เออเรียกว่าต้องรอนิดหนึ่งนะครับแต่
ถือว่าจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนจะเกิดโควิดเนี่ยโอกาสยากใช่ไหมคะ
สำหรับนัก ผู้ประกอบการ
บรรยากาศการท่องเที่ยวจะกลับไปเหมือนเดิมยากใช่ไหมคะ
ครับต้องใช้ใช้เวลา ยากครับต้องใช้เวลาครับ เพราะว่าแต่ละประเทศก็ไม่ค่อยพร้อมนะครับ ซึ่งหลายๆประเทศเพิ่งจะเปิดเหมือนกัน นะครับ หลายๆประเทศก็ เอ่อยังไม่เปิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา ใช้เวลาหน่อยหนึ่งครับ
อืมค่ะหลายคนก็ลุ้นกันนะคะว่าในไตรมาสที่สี่ซึ่งเป็นช่วง High Season ในบ้านเรานะคะเอ๊ะจะเห็น การเดินทางเข้ามาแบบ เอ่อฟื้นตัวดีขึ้นแค่ไหนยังไงคะช่วง High Season ค่ะ
High season เนี่ย
ไตรมาสที่สี่โดยประมาณ
ครับไตรมาสที่สี่นั้นน่าน่าจะดีกว่าปัจจุบันแน่นอนนะครับเพราะเพราะว่าไตรมาสสี่เนี่ยก็เป็น
ตอนนี้
เป็นไตร เป็นเป็น high season เรียกเรียกว่าเป็นหน้าแล้วก็หน้าหน้าหนาวพวกยุโรปเนี่ยก็น่าจะเข้ามาได้ จำนวนพอสมควรนะครับ
หนีหนาวมาเที่ยวบ้านเราเนาะ
ก็ แล้วก็
ค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ประเทศที่เพิ่งเปิดเปิดเนี่ยเหมือนพร้อมๆกับเราเนี่ยเขาก็จะมีเวลาเตรียมมีเวลาพอให้เขาเตรียมเตรียมพร้อมที่จะเข้ามาท่องเที่ยวไทยได้ ถ้าถึงไตรมาสสี่เนี่ยก็เป็น
อือหือ
จะเห็นนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ
อืมค่ะนะคะไตรมาสที่สี่ก็คงจะดีกว่าคงจะดีกว่าไตรมาสสองสามนะคะเพราะว่าไตรมาสสองสามนี้ก็เป็นช่วง Green Season คือเป็นฤดูฝนอะไรด้วยนะก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ทีนี้ประเทศจีนค่ะถือว่าเป็น เป็นกลุ่มคนสำคัญนะที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของประเทศไทยอะค่ะ ช่วงหยุดยาววันชาติใช่ไหม Golden Week เนี่ย คุณกิตเดชวัฒน์คาดว่าจะยังไงเขาจะให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางออกนอกประเทศแล้วหรือยังคะช่วงนั้น
อืมเอ่อพูดถึงนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่กลุ่มใหญ่ที่สุดนะนะ
ใช่ค่ะ
แต่ทุกคนก็หวังทุกคนทุกคนก็ หวังนะครับทุกประเทศก็หวังนักท่องเที่ยวเขาโดยเฉพาะประเทศไทยของเราเนี่ยนะปีหนึ่งเก้าเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดล้านคนนะ
อืม
ทุกคนก็อยากหวังได้แต่จริงๆนโยบายของเขายังไงยังไงก็ยัง zero โควิดอยู่เนี่ยผมคิดว่า ยากพอสมควรนะครับ นะฮะหลายๆคนก็บอกเขาน่าจะ เอ่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเขาจะออกมาเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศได้หรือท่องเที่ยวประเทศไทยได้ ดูติดตามกับผู้ประกอบการที่ประเทศจีนก็แล้วแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่ก็พยายามมีการประสานงานอยู่แล้วแหละนะครับเขาก็บอกว่าพยายามเลยนะฮะนโยบายรัฐเนี่ย
ค่ะ อือหือ
zero โควิดเนี่ยมันยากที่จะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเขาเขาออกไปเที่ยวท่องเที่ยวประเทศต่างประเทศได้ครับ
อ๋อคือทางรัฐบาลจีนก็เกรงว่าเดี๋ยวปล่อยให้คนเดินทางออกนอกประเทศไปท่องเที่ยวเดี๋ยวจะจะเอาเชื้อโควิดกลับไปอีกเพราะว่านโยบายของเขาคือ zero โควิดใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อค่ะโอ้โหนี่ก็น่าจะยาวเลยนะคะดูดูแล้วเพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ต่างๆอ่ะที่วิเคราะห์ว่าเอ๊ะ ในช่วง Golden Week เนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่จะมีการท่องเที่ยวจากประเทศจีนเนี่ยมองว่าไม่น่านะไม่ไม่น่าจะมีโอกาสนะ
ครับคิดไม่ไม่น่าจะนะครับไอ้ความหวังมันต้องมีนะครับแต่เขาไม่บอกว่าเด็ดขาดไม่มีแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับผมมองแล้วเนี่ยที่ที่ได้ข้อมูลมาตลอดเวลาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างจะยาก
ยาก
ค่อนข้างยากยากพอสมควร ครับ
อืม
คือมันไม่ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะครับเขาก็ระบบของคอมมิวนิสต์เขา เขาก็อีกอย่างหนึ่งด้วยพอดีประธานสีเนี่ยเขาก็น่าอยากจะเป็นเป็นรอบที่สามใน ในเดือนตุลานะครับ จะประชุมใหญ่ของพรรคเนี่ยจะเป็นประธานาธิบดีเข้าสู่
อ๋อ ซึ่งซึ่งวันชาติจีนก็คือ
สมัยที่สาม
คือเดือนตุลาใช่ไหมคะหนึ่งตุลาป่ะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับเขาเขาช่วงนั้นก็ก็มีการประชุมใหญ่แล้วก็เลือกตั้ง
อืม
ประธานาธิบดี อีกอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับบอกฉะนั้นเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยเขาก็จะ เลือกตั้งไม่ได้เลือกตั้งเสร็จแล้วว่าคิดว่าเขาคิดว่าเขาอยากเขาต้องดูว่า เอ่อความพร้อมของ ประเทศเขาอย่างไรแล้วความพร้อมของ ผู้ต่างประเทศเป็นอย่างไรเขามองอย่างนี้มากกว่า ผมฟังเขาพูดเนี่ยฟังท่านสีพูดเนี่ยชอบพูดถึงว่า ชีวิตคนเนี่ยสำคัญ เขาไม่อยากให้คนเสียชีวิตเยอะๆตายเยอะๆนะครับให้เหมือนกับที่ที่ผ่านมาหลายประเทศนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นครับถ้าหากว่าเขามีความมั่นใจเมื่อไหร่
อืม
ถ้าหากว่าโควิดหรือเป็นโอมิครอนที่รักษาได้จริงๆแล้วก็เขามียาหรือ หรือมีวัคซีนที่แน่นอนแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะปล่อย นะครับ
อืม
ผมคิดว่าก็ต้องปล่อยเพราะว่าเศรษฐกิจเหมือนกันก็เกี่ยวข้องเรื่องเศรษฐกิจทั้งหมดแหละครับทั้งเข้าทั้งของพวกเราเหมือนกันนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับธุรกิจในประเทศไทยนะที่ลงทุนเพื่อเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยซึ่งก็มีเยอะเลยนะคะก็คงจะต้องรอกันไปอีกเลยนะคะถ้าทนไม่ไหวรอไม่ไหวนี่ก็คงจะแบบโอ้โห อาจจะล้มหายตายจากไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะเห็นมีเยอะอยู่
ครับก็ เยอะอยู่ครับทั้งที่ตอนนี้เนี่ยบริษัททัวร์ที่ทำตลาดจีนที่ตีเนี่ยล้วนๆเนี่ยทุกวันนี้ก็เรียกว่าปิดชั่วคราวปิดสนิทสองสองอย่างเอ่อสองสองแบบนะฮะแบบหนึ่งที่ยังต้นทุนยังพอมีก็คิดว่าเราปิดชั่วคราวไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
รักษาบริษัทไว้ก่อนแล้วก็หาอาชีพ
ค่ะ
อื่นทำแทนไปก่อนนะครับซึ่งบางบริษัทที่ ที่คิดว่าไม่ไหวแล้วแหละก็ก็ปิดตายแล้วปิดปิดสนิทไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ลำบากพอสมควรควรนะครับ
อืม ค่ะ แล้วบริษัททัวร์ในสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าแอตต้าเนี่ยมีปิดกิจการไปเยอะไหมคะ
ที่ผ่านมาก็ปิดไปเยอะนะครับปิดไปเยอะตอนนี้ปิดชั่วคราวก็มีเยอะเพียงแต่ว่าออฟฟิศก็ไม่เปิดอาจจะรักษา เรียกว่าอะไรเรียกว่าคือบริษัทอยู่ให้ได้แต่ว่าพนักงานก็น่าจะไม่ค่อยมีนะครับ
อ๋อค่ะ
มันก็ต้องต้องจ่ายเงินเดือนเนี่ยเขาก็จ่ายไม่ไหว
ค่ะ
ซึ่งพนักงานแต่ละคนก่อนที่
ค่ะ
ที่กระทบตั้งแต่ปีแรกแล้วเนี่ยพนักงานก็น่าจะกระจัดกระจายไปทำอาชีพอื่นแล้วแหละนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยบริษัททัวร์ที่มีอยู่ก็น่าจะมี บริษัทอยู่หรือว่าเจ้าของอยู่ นะครับหรือว่าการเงินอยู่ นะครับที่ดูความเรียบร้อยของอะไรอยู่แต่แต่ว่าไอ้ส่วนที่ส่วนโอเปอเรเตอร์อะไรเหล่านี้ก็คิดว่าก็ยังไม่กลับมา
ค่ะ
เพราะว่า
อ่าฮะ
คือไม่มีไม่มีไม่ในช่องทางที่ทำงานอะไรกับใครกับประเทศจีนได้ นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ก็ต้องรอไปก่อน
อืมนะคะโอ้โหจีนนี่มีประชากรเป็นพันล้านนะคะที่ผ่านมาก็มาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเยอะมากเลยเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งเลยในแต่ละเดือนนะคะทีนี้ถ้าไม่มาเนี่ยก็โอ้โหเราก็คงยังต้อง ต้อง suffer กันต่อไปนะคะแต่ว่าการเปิดประเทศครั้งนี้เนี่ยก็คือเออจะเป็นจากประเทศอื่นๆเห็นบอกว่า อินเดียหรือว่า Middle East นะคะก็จะเป็น ลูกค้ากลุ่มใหญ่รายใหม่มีความเป็นไปได้แค่ไหนคะ
ขอให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ดีกว่าไม่ไม่มานะก็ช่วยกันไปนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าดูนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเออเป็นหรือหรือจะมองเห็นอยู่เนี่ยทุกวันนี้ในในในแหล่งท่องเที่ยวก็แล้วแต่อะไรนี่ก็เห็นว่าเออมีนักท่องเที่ยวอินเดียนะครับที่ที่จะเข้ามาเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเข้ามา
ค่ะ
พอสมควรนะครับที่ตลาดหนึ่งนะตลาดอินเดีย หรือที่บอกว่าตลาดของตะวันออกกลางนะครับ
อืม
ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะอีกประเทศหนึ่งนั่นซาอุดิอาระเบีย ที่จะเอ่อที่ที่มีสัมพันธไมตรีกับเราเข้าสู่ภาวะปกติแล้วเนี่ยก็ก็จะมีโอกาสแต่ก็ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องเข้าไปทำตลาดครับ ก็อยู่ดีๆเขาก็มาเที่ยวไทยไหมมันไม่ใช่หรอกนะครับที่เขาไม่รู้จักเมืองไทยแล้วก็ไม่คุ้นเคยกับเมืองเมืองไทยทีเดียวนี่เนี่ยเราต้องมีคนไปทำตลาด
อืมค่ะ อืม
ไม่ว่าทางเอกชนหรือหรือการท่องหรือการท่องเที่ยวไทยของเราต้องไปส่งเสริมต้องเคยทำตลาดให้เขารู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนั่นนั่นคือเราเราจะได้นักท่องเที่ยวนั้นกลับเข้ามาท่องเที่ยวไทยได้
ค่ะ แล้วตอนนี้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
กับแอตตา จับมือกันทำอะไรบ้างคะในการที่จะทำ marketing ดึงดูดนักท่องเที่ยวใหม่ๆกลุ่มใหม่ๆเข้ามาเนี่ยค่ะ
สำสำหรับก็ทอทก็จะการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะไปหลายๆประเทศที่ที่ผมติดตามต่อเนี่ยนะทางสมาชิกของเราก็จะตามไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยคือบางประเทศเขายังไม่ค่อยพร้อมนะครับที่ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยทอทก็มีไปทำตลาดที่อินเดียบ้าง นะอินเดียคิดว่าโอกาสเยอะกว่าเพราะว่าเขาเปิดเปิดเปิดการเปิดประเทศเต็มที่กว่าอะไรเนี่ยนะ รีบเปิดมาปั๊บก็รีบเข้าไปเลยแบบเชิงรุกเลยครับไม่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 รอว่าเออค่อยเป็นค่อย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 ไปหาแล้วมันไม่ไม่ไม่ทัน
ค่ะ
นะครับก็ดีฮะก็ทำดีอยู่เอกชนของเราก็เดินเข้าไปหา
อืม
ผู้ประกอบการเหมือนกันนะต้องที่เคยเคยเป็นคู่ค้ากันอยู่แล้วแหละครับ
อืม
ต้องทำรูปแบบยังไงบางรูปบางบางรูปแบบยังไงต้องที่เข้ามาเท่าไหร่ก็ว่าไปครับ
ค่ะ อย่างนี้ธุรกิจต่างๆที่ เอ่อเคยรับนักท่องเที่ยวจีนก็ต้องปรับตัวเองเนาะ adapt ให้มารับนักท่องเที่ยวจากอินเดียจาก Middle East แทนนะเป็นฮินดูเป็นอิสลามแทนนะคะซึ่งซึ่งก็คงจะต้องมีการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะไม่งั้นก็คงจะอยู่กันลำบากทีเดียวเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ปิดกิจการชั่วคราวกันไปเยอะเลยทีนี้ความหวังที่รัฐบาลเนี่ยเขาวางไว้บอกว่าโอ้โหตัวเลขนักท่องเที่ยวน่าจะได้สิบล้านคนเนี่ย คิดแบบรัฐบาลหรือเปล่าคะสิบล้านคนจะเป็นไปไหม <laughs> ปีนี้นะ
ผมคิดว่าทาง ครับทางรัฐบาลเนี่ยตั้งเป้าอ่ะนี่จะธรรมดานะทำ เรียกว่าทำธุรกิจหรือวางแผนเนี่ยต้องมีเป้าตั้งไว้นะครับ
อ่าตั้งเป้าไว้เอื้อเอื้อไม่ถึง
ความเป็นจริงจะมา เออใช่ใช่
อ่า
คือมาได้ขนาดไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าประเทศไทยต้องเตรียมให้พร้อมนะครับก็ถ้าหากว่าประเทศ ที่คู่ค้าของเราเนี่ยเขาพร้อมเมื่อไหร่ พร้อมมากกว่าเดิมหรือว่าเนี่ยก็จะมีโอกาสเข้ามาท่องเที่ยวไทยมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเตรียมพร้อมยังไงก็แล้วแต่
อืม
แต่ว่าต้องขึ้นอยู่ประเทศนั้นๆครับ ประเทศนั้นๆถ้าเขาไม่พร้อมเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาเขาเข้ามาได้ เขาไม่พร้อมเลยครับยกตัวอย่างบางคนจริงๆเศรษฐกิจที่ที่เรียกว่าอะไรที่ที่พร้อมไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้นั่นมีกี่เปอร์เซ็นต์แต่ละประเทศเวลานี้
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาก็เหมือนกับเราแหละนะกระทบเป็น
อืม
โควิดกระทบไปสองปีกว่าเนี่ยเขาก็ไม่ใช่สบายอย่างที่เรา เราบางคนคิดกันนะใช่ไหมครับเขาเขาต้องเตรียมความพร้อมใช้เวลานิดนึง
อืม ค่ะ
ถ้าหากว่าธุรกิจเขาเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยเขาพร้อมก็จะมาแต่มามาทันทีทันใดมันก็ไม่ก็ต้องทยอยกันมานะครับ
อืม ค่ะ
ก็ความหวังมีอยู่แล้วครับประเทศไทยของเราก็มีความหวังเลยครับอย่าบอกว่าไม่มีความหวังไม่ความหวังทุกคนก็แย่เหมือนกัน
อืม ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือมันก็เกิดภาวะเงินเฟ้อไปทั่วโลกอะนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอ่อประเทศใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกายุโรปอย่างเงี้ยก็เงินเฟ้อกันสูงมากญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นอุปสรรคสำคัญเหมือนกันนะทำให้คนรู้สึกว่า มันเงินในกระเป๋ามันมีค่าน้อยลงอะนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยลบอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับก็ปัจจัยปัจจัยนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าตั้งแต่รัสเซียที่จะปฏิบัติการหรือว่าสงครามกับยูเครนเนี่ยนะ
ค่ะ
ตกตกภาคประเทศตะวันตกหรือว่านาโต้หรือว่ายู ไอ้อันนี้เนี่ยพยายามจะ sanction ใช่ไหม sanction มาแล้วก็ ก็ทำให้เศรษฐกิจหรือเงินเฟ้อหรือว่าน้ำมันแพง
อืม
ของแพงสินค้าแพงอะไรก็แพงไปหมดเนี่ย
ค่ะ
ทำให้คนก็ท่องเที่ยวจะเอาไปใช้เงินอย่างง่ายๆเหมือนปกติแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายแล้วแหละนะครับก็ต้องต้องต้องคิดละโอ้ตอนนี้เศรษฐกิจลำบากเนี่ยไปหาเงินไปเที่ยวอย่างเดียวหรือหรืออะไรเนี่ยมันไม่ไม่เคยพร้อมก็แน่นอนมีกลุ่มหนึ่งพร้อมอยู่แล้วแหละคือทุกประเทศต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่ที่มี
อืม ค่ะ
ที่ที่รวยก็จะอะไรกระทบอย่างไรก็อาจจะไม่ก็อาจจะยังรวยอยู่ก็มาเที่ยวได้แต่กลุ่มนี้นี่จะ
อืม ค่ะ เราต้องไปตอบคนไปอืม
ใช่กลุ่มนี้เราต้องเอาเอาเขาเข้ามาท่องเที่ยวไทยได้แต่กลุ่มนี้จะอยากเที่ยวไทยเฉพาะไม่มันก็ไม่มันก็มีหลายที่ที่ก็จะเลือกได้โดยเฉพาะตอนนี้นี่ที่ยุโรปเนี่ยเขาก็เที่ยวประเทศของเขาในภูมิภาคของเขา
ค่ะ
นะครับเที่ยวในภูมิภาคของหมายว่ายุโรปยุโรปอย่างฝรั่งเศส
อืม
อเมริกาแถวเยอรมันเที่ยวที่สเปนสเปนเที่ยวนี่เที่ยวเนี่ยนี่รู้ว่าไปมีการนี้ครับ
อืม ก็คือเที่ยวระยะใกล้เดินทางด้วยกันจาก
เราเรียกใกล้ของเขานะครับ
ให้ตัวเองเหมือนกับอย่างเราเองเนี่ยก็คือประเทศเพื่อนบ้านเราเราก็ยังไปไม่ครบเลยก็อาจจะเที่ยวระยะใกล้มากกว่าระยะไกลนี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงอันหนึ่งนะคะทีนี้ว่า ตอนนี้นะก็เงินเฟ้อทำให้การตัดสินใจลำบากแต่ว่าเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยเตรียม ที่จะเดินทางออกนอกประเทศไปเที่ยวต่างประเทศกันเยอะเลยใช่ไหมคะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับคนไทยก็อยู่กันเรียกเรียกว่าอ่านมานานว่าภาษาไทยภาษา
ค่ะ
อย่างเป็นธรรมดาคนไทยคือจริงๆแล้วคนไทยคนต่างชาติก็เหมือนกันแหละอยู่อยู่บ้านนานแล้วเนี่ยเคยเคยชินกับการออกต่างประเทศแล้วเนี่ยมันก็อยากจะเที่ยวนะครับคนไทยก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเที่ยวอยู่แล้วแหละครับมีเปอร์เซ็นต์ก็หลายสิบเปอร์เซ็นต์แหละนะที่อยากจะไปเที่ยวเที่ยวต่างประเทศแต่ว่าเขาไปเที่ยวตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ถูกอย่างที่
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อืม
เหมือนเก่านะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ราคาก็ต้องแพงกว่าเดิมนะครับคนนี้เที่ยว
ค่าเงินบาท ค่าด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ครับ
ค่าเงินบาทค่าเงินเราตอนนี้ใช่ไหมคะ
คือ ใช่ ครับคือคือของเราก็น่าจะค่าเงินบาทก็อ่อน
อืม
นะครับ
อืม
จะแลกเงินดอลขึ้นมาก็ เท่ากับว่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องใช้สามสิบหกบาทมั้งคะ
นะครับ อืม
สามสิบห้าสามสิบหกบาท
อืมครับ
ต่อต่อหนึ่งดอลลาร์อืม
ครับ
ค่ะ
ความเป็นความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราบาทอ่อนเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยเขาคุ้มมากนะครับ
อ่าก็คุ้มเลยค่ะใช่ค่ะก็ดีนะคะอ่ะก็คงจะจะให้เหมือนเดิมคงลำบากแล้วนะคะสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วทีนี้มีคุณพรทิพย์ถามมาว่า
เงินทอง
อ่าคาดว่า จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นได้สักเท่าไหร่เนี่ยจากการที่เราเปิดประเทศแบบนี้ จี ดี พี มันจะโตแค่ไหนจากการที่ท่องเที่ยวเอ่อเริ่มที่จะเรียกว่าฟื้นได้ไหมคะเริ่มที่จะดีขึ้นน่ะ มันจะมีผลต่อเศรษฐกิจแค่ไหน
เราพูดถึงเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของประเทศไทย นะครับ
อืม
ถ้าหากว่าท่องเที่ยวไม่มีเลยเนี่ยผมคิดว่า จี ดี พี เนี่ยจะจะเกิดยังไงผมไม่ยังมองไม่ค่อยออกนะครับเพราะ จี ดีพี
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับสำหรับท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่สิบแปดใช่ไหมครับเขาพูดกันอย่างนั้นนะสิบแปดถึงยี่สิบ
contribute จี ดี พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับครับแล้วก็ทวีคูณเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้มันช่วยกันภาพรวมของประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ท่องท่องเที่ยวนี่นำเงินตราต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยวไทยทั้งหมด นะครับที่เศรษฐกิจที่มีอยู่ถ้าหากว่าเราส่วนนี้เราไม่ได้นี่เราเอาเงินจากไหนมาเสริมส่วนนี้ ผมคิดว่าก็ไม่ใช่ง่ายนะครับที่ผ่านมาก็มีแต่ส่งออกได้ดีขึ้นหน่อยนะครับก็ไม่ใช่หวือหวาอย่างที่คาดกันไว้นะเศรษฐกิจไทยเนี่ยผมคิดว่าก็
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องหวังอะไรก็ก็ต้องหวังท่องเที่ยวกลับมาอย่างเดิมแหละแต่ว่าเรื่องตรงเศรษฐกิจให้มันดีเหมือนเดิมเหมือนเก่ามันยาก นะครับ
อืม
ครับ
อืมก็หลายคนบอกว่าต้องปรับโครงสร้าง เศรษฐกิจใหม่แล้วตอนนี้เราพึ่งต่างประเทศเกินไป พึ่งส่งออกพึ่ง การท่องเที่ยว สองขานี่ก็ contribute จี ดี พี น่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งคะ ใช่ไหมคะมันก็เยอะมากทีเดียวเพราะฉะนั้นก็คือการที่ปลดล็อกท่องเที่ยวครั้งนี้เนี่ยการที่จะทำให้การท่องเที่ยวกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยก็โอกาส ยากนะคะน้อยมากใช่ไหมคะ อืมจีนก็ยังไม่มาแน่นอนเพราะว่าเขาก็คงจะต้องดำเนินนโยบาย
ใช่ใช่
เอ่อ zero COVID ต่อไป นะคะอ่าแล้วก็ประธานาธิบดีสีท่านก็ อาจจะต้องอยู่ต่ออีกนะคะต้องดูแลคนให้ดีๆไม่อยากให้คนออกมาแล้วเสียชีวิตอะไรแบบนี้นะคะก็เรียกได้ว่าโอ้โหฟังแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยจะมีความหวังเท่าไหร่นะคะเนี่ย นะคะ
ครับ กับความหวังก็ต้องมีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราอยู่กันลำบากกันคนไทยทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะทางเที่ยวเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในโลกปัจจุบันนี่ไม่ความแน่นอนไม่ค่อยมีเนี่ยคือตั้งเป้าอะไรไม่ค่อยได้เพราะอยู่ดีๆก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเกิดเรื่องนั้นขึ้นมานะครับการที่ผ่านมาโควิดยังไม่จบ
อือหือ อือหือ
สงครามก็มาแล้วเกิดการสงคราม
ใช่ค่ะ
แต่ละประเทศก็แซงชั่นไปสงครามเทคโนโลยีสงครามการเอ่อสงครามการค้าสงครามความมั่นความมั่นคงทุกอย่างทุกคนก็กังวลกระวายนะผมคิดว่าความ
อืม ค่ะ
ความคิดที่บอกว่าสบายใจสบายนี่ไปผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เท่าไหร่ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าอันเวลาอันใกล้นี้เนี่ยทุกอย่างต้องเข้ามาสู่ภาวะปกติให้ได้ปีหน้าจะดีขึ้นปีปลายปีดีขึ้นปีหน้าดีกว่าเดิม อีกปีหนึ่งนั่นจะเข้าสู่ภาวะปกติให้ได้ก็ทุกคนก็หวังว่าเข้าสู่ภาวะปกติในปีนี้
ค่ะ ค่ะ อ่าก็ ตั้งความหวังตั้งความหวังไว้นะคะแต่ว่าจะเป็นจริงหรือไม่เดี๋ยวเราก็ต้องลุ้นกันเดี๋ยวไว้มีโอกาสช่วงปลายปีเผื่อจะเรียนเชิญมาคุยใหม่ผมว่าจะมีอะไรดีขึ้นในช่วงนั้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ ครับครับยินดีครับครับครับ
ค่ะค่ะค่ะต้องลาไปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเวลาหมดแล้วไปเกาะติดข่าวจากมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันพุธนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ